แสดงความยินดีกับพี่ๆหน้าไลฟ์เมื่อวานด้วยนะ หน้าไลฟ์เมื่อวานนี้แม่งบวกกันไม่ต่ำกว่า10ไม้อีกแล้วนะครับ และเมื่อวานบอลรอบดึก มาดริดเป็นไงเรอัลมาดริดโอ้โห 3-0 พูนสวัสดิ์นะครับ ฟูแลม 4-1 เอฟเวอร์ตัน 2-0 เต็มข้อกันไปเลย ส่วนเฟเนบาเช่บอกแล้วนะครับ 3 ลูกมีเห็นแต่ไม่ถึง 4-0 นะครับ คู่นี้พารอง 3 กว่าก็เต็มข้อนะ ส่วนอันนาเซอร์นะครับก็ตามคาดนะครับ ไม่พูดเยอะนะเมื่อวานต้องบอกว่าแม่มาหมดจบที่เดียวจริงๆวันนี้ 4 โมงเช่นเคย เวลาเดิมเจอกันหน้าไรวันนี้ไวเหมือนเดิมเจอกันหน้าไรนะครับ เอาล่ะวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบมาฝากนะวันนี้เป็นบอลดึกนะครับอย่างทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมูลวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเรเวอร์คูเซ่นนะครับต้องบอกว่าดอร์ทมูลนะล่าสุดนี่ออกไปเล่นนอกบ้านก็ทำผลงานได้ดีนะครับแต่ก็แบกใบแดงมาด้วยอีกหนึ่งใบนะครับวันนี้เล่นในบ้านแล้วประจวบเหมาะเจอทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นด้วยต้องบอกเลเวอร์คูเซ่นนี่ฤดูกาลนี้เปิดมาอาจจะยังไม่ได้ดีอะไรมากนะครับแต่ต้องบอกว่าพอมาถึงช่วงกลางฤดูกาลนี้ต้องบอกว่า ฟอร์มค่อนข้างดีจัดจ้านมากๆต้องบอกว่าเป็น8เกมแล้วนะไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านหรือในบ้านกับทุกรายการนะครับไม่แพ้กับใครเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้ถ้าจะชนะเบียดได้เต็มที่แค่1ลูก วันนี้ขอมองทางด้านทีมเยือน อย่างเลเวอร์คูเซ่นแล้วกันนะครับเชื่อว่าบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะแล้วก็อย่างที่บอกวันนี้4 โมงเจอกันหน้าไลฟ์วันนี้ผมกอนเนอร์ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ